โดเรมีโดเรมีซอนลา <laughs> นึกเข้าเวลา
<laughs> พี่ขวัญร้องได้ทุกเพลงอะเป็นไงล่ะ
สักสามนาทีไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันละกัน
สวัสดีครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมโอเคโอเคแคสเกมมิ่งอีกแล้วนะครับในโปรเจกต์
โปรเจกต์ Crazy Couple ค่ะ เย่เย่
เย้ๆอาจจะติดขัดสักหน่อยนะฮะไม่ได้อัดนานนะฮะ
เย่มาแล้วอ่ะฮะ <laughs> อื
<laughs> แต่ขี้เกียจอยู่นะฮะ
มเทอรี่น่ารักอ่ะ
ขี้เกียจจนพี่ๆจะเปิดเรียนแล้ว <laughs>
ว้ายกากมากค่ะตอนนี้
เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะฮะพี่ๆไม่ค่อยสบายนะฮะแต่ก็นะฮะสนุกเหมือนเดิมแน่นอนนะฮะถือกระดูกด้วยพี่ขวัญคาบไหมพี่ขวัญคาบมา
<laughs> ไม่ใช่แล้วเอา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 กูไม่ได้ข้ามเอาไป
นั่นไงคาบแล้ว
ไม
<laughs> พี่ขวัญ่คาบกระดูก
ปาปาวันนี้นะคะ เราจะมาทำที่ขี่ไดโนเสาร์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาคาบไก่มาเลี้ยงที่บ้านของเรานั่นเอง เพราะเรายังไม่มีฟาร์มไก่เลย
คาบไก่ไปกินในน้ำนะฮะ
ปะ โอ้ยไม่ใช่ คาบไก่ไปกินในน้ำนั่นพีแล้วแหละ ใช่ไหม
ใช่ฮะกระดูกเราต้องใช้หกสิบสี่อันนะฮะซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ
<laughs> โอ้ my god เจอแต่เอ่อ creeper
วันนี้เราเลยต้องไปล่า skeleton กันนะฮะ
ปาไปหา skeleton ตรงไหนดีเธอนี่ไง อ๋อ ตรงนั้นอ้าวเต๊กถนนพัง
<laughs>
<laughs> ไม่เต็งทำแบบนี้อ่ะ เต็งเก็บกระบองเพชรแล้วปลูกใหม่ด้วย เฮ้ยเธอมันมี mini golem ด้วยอ่ะ เนี่ยเนี่ย
ไหน
ไอตัวเนี้ย
โอ้ยมันถืออะไรมา
เนี่ยอ้าวมัน มัน โอ้โห ฉันฆ่ามันแล้วเรียบร้อย อืมเอาเหรอ เอาเหรอ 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 ดูดบล็อกมันชอบดูดบล็อกอ่ะ
โอ้เสียงอะไรอ่ะ
เสียงซอมบี้นี่ไง skeleton ทั้งสองสามตัว ฆ่า skeleton แป๊บ ฮือไอ้น้อง
มา
ไอ้น้อง
เออ
ไอ้น้อง พี่ขอกระดูกหน่อย
เออ
ดีมาก อื้อหือ
เออ
ทำไมเขาโหดจังเลย
เออเรียบร้อยฮะ
เขามีความโฉด อ่า โอเค
รู้สึกว่าเขาจะยิงได้ไม่จำอัดไม่จำกัด
<laughs> infinity ใช่ไหม เป็นธนู infinity ใช่ไหม
โอ้ไม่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 อิน
ไม่เหรอ อ๋อ ไม่อินเนาะ โอเค ได้มาจากไหน skeleton เนาะ พันธนูอะ
ใช่ แต่ก็ดีฮะแมลงดีไม่เป็นไร
skeleton ของฉัน โอ้ ฉันเจอเธอแล้ว อืมอือหืออ้าวโอ้ยแล้วยิงฉันทำไม What the fuck ล่ะ
<laughs> พี่ขวัญขวางทางอ่ะว้า
โอ้ โอ้ยเตงนี่มัน creeper อะไรก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมีตั้งสามตัวเลยเธอ ดูดิ
โอ้
ไม่รู้ creeper อะไรบ้างอ่านชื่อดู
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
Industrial creeper creeper หายตัวเธอ
อุ้ย โอ้ยไม่ใช่แล้วแหละเธอ
อ้า
ว้า <laughs> โอ้ยโอ้ย เอาแล้วอีกสองตัวอยู่ไหนอ่ะ
Creeper ดกมาก
อันนี้ Water Creeper กับปุ้ง โอ้
โอ้
<laughs> ได้ glowstone มาใช้
เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวไปเอา silk touch มาเก็บ
<laughs> ได้ glowstone มาใช้ เดี๋ยวเดี๋ยว Water Creeper ตายไปซะไอ้น้อง อย่า เออ
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวเอา silk torch มันเก็บไปแต่งบ้าน
ได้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 
ตะกแตนบินสูง
ตั๊กแตน อ๋อ โอเคปะ ไหน skeleton ตอนนี้เขาได้เพิ่มมาเจ็ดอันเองอะกระดูกอะ
ไหนพี่ขวัญร้องเพลงดิตะกแตนโยงโย่ดิ
ตั๊กแตนโยงโยงผูกโบทัดดอกจำปา ใช่ปะวะ
<laughs> พี่ขวัญยักษ์พี่ขวัญไปไหนแล้วเนี่ยทิ้งเขาให้มาจนโชคอยู่คนเดียวเนี่ย
พอไม่เห็นนะ เธอเดินไปไหนเธอไม่ตามเรามา อ๋อเห็นละ
เพลงยักษ์กับบิ๊กเบิ้มเลยเนี่ยอ้าอย่าทำเก่า
ห้าดิมันโหดนะเอ้ยไม่ได้เขาอย่ามาทำสามีฉันนะ มาตายแล้ว ไอหมาป่า ไอหมาป่าไอหมาบ้า
จัดการกับพี่ขวัญ
ไอหมาบ้า วู้เธอฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมันมี skeleton อะตรงนี้มันไม่ค่อยมีเลยอะ
โอ้ยไอหมาไอ werewolf เออ
อืมโอ้โห มันร้อง <laughs> แมว แมวเหมียว แมวเหมียวแมวเหมียว อยู่ไหนนะ ยังไม่เกิดมั้งเธอ มันเพิ่งจะมืดเมื่อตะเกีย
อ๋อนั่น
โอ้จุบอ่ะจูอ่า
โอ้ยโดนอะไรวะ
ฮะโดนแมงมุมหรือเปล่า แมงมุมขยุ่มหลังคาเมียกินปลาหมากัดกระบุ้งก้นเปล่า
เออใช่
โอ้ยแตง โอ้เขามีเนื้ออยู่ เขาลืมดูว่าตัวเองหิวหิว เฮ้ยเธอตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ
<coughs> เขามีครับ
ทำไมมันตัวใหญ่ๆอ่ะเรืองแสง
ไหน
โอ้ย ผีปะผีปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันบินตามเลย
ใช่ใช่ผีผี
อาจจะว่าโอ้ โอ้ยมันหายเอาเอาเอาไอ้บ้าติดไฟติดไฟเดี๋ยวตายเข้าลงน้ำก่อนอย่าเพิ่งอย่าอย่าตายนะอย่าตายโอ้โหเหลือหนึ่งดวงเดียวหัวใจ
ผีโหดนะเว้ย
โอ้ my god มาก
กินเร็วกินเร็ว
ไหนอะ skeleton ไม่เห็นเจอสักตัว
มีวิทย์ระวังนะ
มีแม่มดแม่มดน้อยคอยรัก
แม่มดน้อยโดเรมี ไหนลองโดเรมีดิ
อะโดเรมีร้องไงอะ
โดเรมีโดเรมีอ่ะ
โดเรมีโดเรมีซอนลา <laughs> นึกเข้าเวลา
<laughs> พี่ขวัญร้องได้ทุกเพลงไงเป็นไงล่ะ
สักสามนาทีไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งนี้กันละกัน แน่เป็นไงไปเป็นนักร้องได้เลยนะจ๊ะเนี่ยจังหวะเนี้ยเฮ้ยนี่ตัวอะไรอะเธอทำไมมันดูสูงสูงยาวๆอ๋อซอมบี้ใส่หมวก
<laughs> หมวกหมวก
หมวกน่ารักดีอะไร <laughs> เอาหัวโอ้โห
ขอนะจ๊ะ เออเออ เออขอนะจ๊ะหมวกอะ
skeleton หายไปไหนหมดแวะ ไอยามเราต้องการนี่ก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่หรอกนะ
ใช่ไม่ต้องการนี่ยิงตูดกูจังเลย
<laughs> นั่นสินะเฮ้ยเธอเห็นบ้างปะเราไม่เห็นเลยอ่ะ
เออเออ
เออมันยิงมันยิง
เออ โอ้ย
ยิงแมงมุมอยู่
เออ
เอาละครับศึกระหว่าง skeleton กับแมงมุมใครจะชนะนะครับเอาดิครับอ่ายิงกันเลยครับโอ้ skeleton ชนะครับอืมอ้าวเฮ้ยแมงมุมอย่ามาไฟคัน
เออโอ้ยเอ้ย เออ ได้แล้วได้แล้วอ้าเออ
ตูดพังใช่อ่ะอ๋อ
โอ้ย creeper อะไรอ่ะ
โอ้ creeper firework <laughs>
โอ้ย
<laughs> สวยงามมาก
<laughs> โอ้ยถ้าไม่มีจุดปีกในตา
ถ้าไม่มีปีกนี่ก็ใช่ ก็จะตายได้
ขำอ่ะ <laughs>
อันนี้มันต้นใบเฟิร์นนี่นะ ป่าเฟิร์น ป่าต้นสน
จะได้ยินเสียงอะไรผ้าสู้งูเหรอ
เฮือ <gasps> เฮ้ยเธอเราเจอ creeper โอ้ยดีนะ มันไม่ตุ้มอ่ะ
ไหนพี่ขวัญวะ
ไม่รู้เขาเดินมามั่วหมดแล้ว เจอยักษ์อีกแล้ว อ๋อ ฮ่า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 
พี่ขวัญวิ่งขึ้นฟ้าดิ
ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อยู่ในป่าต้นสนน่ะ เฮ้ยนางหนู บึ้มสินางหนูไม่เห็นฉันเหรอ ตูม น้ำท่วม เฮ้ย skeleton
เกมนี้ธนูทำยากไปหน่อยนะต้องทำง่ายๆหน่อยลูกธนูอะทำยากยาก
ลูกธนูเหรอ ก็ไม่ยากหรอก ถ้าเรามี gravel แล้วก็มาแบบฟาร์มไว้ที่บ้านแล้วก็ได้ปุกวางวางไว้แล้วก็ขุดวางขุดวางขุดเรื่อยๆอ่ะ อุ้ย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  mini golem
อ่าขุดแล้วมันจะได้ไอ้นี่เหรอฟิน
ใช่มันจะได้ flint มา คือมันจะสุ่มไงเธอ อารมณ์เหมือนแบบเราวางไว้ตากแดดไว้อะไรเงี้ย พอเราขุดปุ๊บ รอบนี้เราอาจจะได้ flint สักห้าอัน และที่เหลือเราก็วางไว้ใหม่ เฮ้ยเธอ เราเจอลูกช้างตรงนี้ ถ้าเราทำที่ขี่ไดโนเสาร์ได้เราก็สามารถคาบช้างกลับบ้านได้เหมือนกันไหมเธอ
ทัดช้าง
ใช่ เอาที่เอาที่ขี่ไดโนเสาร์คาบช้างกลับบ้านเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเขาเซตจุดช้างไว้ก่อน เฮ้ย อันนี้อยากเล่น ปุ้ง อ่า อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย นี่มันไฟ creeper ไอ้หนูบ้าจะฆ่าฉันทำไมเนี่ย อ้าเฮ้ยบ้า
โอ้ยไฟไหม้
อู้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 ไม่ <laughs> โอ้ย creeper เต็มเลยค่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไฟไฟไฟ
กระดูกกระดูกลงมาเก็บกระดูกอ่า
โอ้ย
เออเออ
เกือบตาย
โอ้ยสเกลสเกลสเกลไม่
เธอเห็นด้วยเหรอ <laughs> ระวังโดนไฟไหม้ตายนะ
ไอ้บ้าอ้า
เฮ้ย นี่ creeper อะไรอ่ะ ไฟ ไฟอีกแล้วเธอ ระวังมันนะ
เออ
โอเค เราเดินมาเก็บแล้ว
เออเรียบร้อย
เออ โอเค
อ้ากระสุนหมด
<laughs> เดี๋ยวค่อยทำ โอ้ เธอมาดู มี creeper firework อีกแล้ว เขาอยากจะพุ่งขึ้นไปสู่ฟ้า เดี๋ยวเขาจะให้มันระเบิด ปิ้
ว้าวกูโดนด้วย
ว สวยไหม เออ <laughs> น่ารักดี
ก็ติดต้นไม้ถ้าเราเวลสามสิบแล้วเราควรจะ enchant อะไรก่อนดีชุดไหม
<laughs> ชุดก็ได้นะเสื้อเกราะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเธอมาเธอมันยิงเราอะเราเข้าไปใกล้มันไม่ได้
อาวุธจัง
เราจะลอบกัดมันข้างบน
ไหนวะ
อ๋อชอ
คลิป คลิปกูนี่ไม่มีอะไรเลยนะหาอะไรไม่เจอเลยเดี๋ยวนะ
ฮุชอ ฮุชอ <laughs> เอาธนูไหมกับเขามีประมาณสิบแปดดอก
เอาเอาลูกธนู
โอเค โอเคอะ
เมื่อกี้เสียงเฟซดังขอโทษนะ
อ่ะลูกธนูจ้ะ
โอ้จะสว่างแล้ว
เกลียดปีกอะโอ้ยโอ้ยซอมบี้นี่ก็ไม่ละเลิกในการตา โอ้ ซอมบี้ drop iron ให้ด้วย โอ้
เออเออแมงมุมแมงมุม
ว้าวว้าวแมงมุมนี่ช่าง
เออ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 ธนูตี
โอ้ย <laughs> ช่างโหดร้ายมาก เต็งมีเท่าไหร่แล้วเขามีสิบห้ากระดูกอะ
สามสามฮะ
โอ้ยยังไม่ครบ็ใช่ไหม
ก ประมาณตอนนี้เรามีประมาณ
หกสิบสี่ใช่ไหม ตอนนี้เราม
สามี
โอ้ยงู
สามสามกับสิบห้าก็เป็นสี่สิบแปด
ใช่ โอเค ต้องการอีกเยอะเลยโอ้
เราต้องการหกสิบสี่อันฮะหนึ่งกองเท่านั้น
เธอเราเจองูสีม่วง งูเกย์ <laughs> งูเกเอ้า
เอ้ย
ยิงกันไม่โดนนะเธอฆ่ามันดิฆ่าฆ่าเอ้าฆ่ามันดี
<chuckles> นี่แน่
ไหนไปไหนล่ะ
เอ้ยตายแล้วเรียบร้อย
อ้าว
อ้าวไม่ได้ไข่
ไม่ drop เลยเหรอ
ไม่ดอก
วายงั้นก็
อุ้ยมีตัวหนึ่งมีอ้าอ้าเออ
วู้ <laughs> ไม่ drop ไข่ไหมไม่
ไม่ดอก
drop วายมันเป็นหมันไว้เธอ
<chuckles>
เฮ้ยเจอแล้ว skeleton อ๋อฉันชอบอ้าย
<laughs>
ยิงฉันอีกแล้ว <laughs> เอะอะยิง เค เอ็น ตลอดเว
<chuckles>
โอเคได้มาสองอัน
หมั่นไส้ไงตูดหน้ายิงยิงตูดเลย
โอ้ตัวนี้มีลูกช้างอีกแล้วอ่ะโอ้มีมีซอมบี้เด็กตรงนี้
น้องเพลงช้างนี่
จางจางจางน้องเคยเห็นจางหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
น้องใครไม่เคยเห็นช้างนะฮะก็เปิดเปิดช่อง KNcrazy ดูได้ นะฮะแล้วแบบดูคลิปที่เปิดกล้องอ่ะ
What the ไม่ใช่ เขาเป็นหมูไม่ใช่ช้างนะ
<chuckles>
Creeper
อ่ะเราเดินผ่านหน้ามาไม่รู้ตัวเลย
Oh my god ไปเธอไปที่โล่ง น่าจะมี skeleton เกิด
จีโลง
หรือเปล่า นี่ไง skeleton
โอ้นั่นก็หมวกหมวกหมวกเอออย่าเอ๊ะอย่า
เฮ้ย อ้าย กระโดด เอาไม่แย่งแล้วมันมาตีเขาว่าโอ้ยดงแมงมุมชัดๆโอ้โอ้โอ้ what the what the heck โอ้ ไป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 
เฮ้ยงูพี่ขวัญเจองูอีกแล้ว
ไหนไหนฆ่ามัน
อ่าได้แล้วใคร
นั่นไงใครงูเมื่อกี้งูสีอะไรอ่ะ
ไอ้ ตัวเขียวมั้ง
งูเขียวเหรอไม่ค่อยชอบงูเขียวอยากได้งูม่วงอ่ะไหน skeleton เว้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไง skeleton โอ้เจอเจอ lucky block ด้วย
หนู
เต็งเขาให้โอกาสเต็งมาขุด
จะดีเหรอ
ตามเขามานี่แหละ
โหยโกเลมเพียบเลย
พี่อย่าไปยุ่งกับมันมาเธอเปิด lucky block สิ
ไม่กล้า
<laughs> อย่ากลัวดิ อย่าไปหยองเลย
โอ้โห นี่ไงพี่ขวัญกูตายแน่ไอ้ยา
โอ้ บิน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 
เย็ดแม่
<laughs> เดี๋ยวช่วยข้าเดี๋ยวช่วยข้าเดี๋ยวช่วยข้า โอ้ยมันมีหมวกเต็มเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โอ้ โอ้โอ้โห
ดีมากเป็น
โอ้โห
แหล่งฟาร์มใยแมงมุมโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้ ใยแมงมุม
มันมืดมันมืดจะตายแล้วเหลือดวงเดียวอ่ะ
<laughs> ตายแน่นอนเลยเดี๋ยวใครจะตายแน่ๆหลบก่อนหลบก่อน
โอ้ยมันมืดมองอะไรไม่เห็นเลย
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยติดพิษอ่ะไม่มีนมอ่ะ
อย่าอย่า
<laughs>
ช่วยหน่อยพี่ขวัญอยู่นี่
อยู่ไหนล่ะ
อยู่นี
เอาก็อยู่นิ่งๆก่อนหายติดพิษยัง
่ ตายแล้ว
เออเออโอเคกินอะไรไปก่อน <laughs> โอ้โหยังมีตั้งหลายตัวเหรอเนี่ยโอ้โหเขาว่าเขาเคลียร์ไปให้เธอแล้วนะ
What the fuck พ่อใหญ่แมงมุม
เมื่อกี้มันมี
เวล
creeper ใยแมงมุมไงแล้วมันน่าจะระเบิดพอดี ได้ได้ได้เดี๋ยวฟาร์มให้ มาตีจนโอ้โหจะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอบินไปกินอะไรก่อน
โอ้โอ้
โอ้โห เธออี
อย่าอย่าอย่าตายแล้ว
เอ็กซ์ พี นี่ตกเต็มเหรอ
อย่า
<laughs> วาย โอเค คนกาก <laughs>
จุดเพชรหายไปครึ่งนึงอะ
อี เอ็กซ์ พี หายไปครึ่งนึงแล้วเนี่ย เดินไล่ตามเก็บแถวเนี้ยเต็มเลย โอ้ย ตรงนี้มี skeleton ประมาณห้าตัว อ้าว อย่ายิงแบบนี้สิคะ ฉันไม่สามารถจะตอบโต้ได้ อ๋อ เดี๋ยวฉันจะหลบหลังต้นไม้ก่อน แน่จริงเดินมา ไอ้ skeleton โอ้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  my goodness โอ้โอ้เยอะมาก
เออทำอะไรเมียฉัน
เยอะมาก โอเค เธอรู้จักไอ้นกอันนี้ไหม
นกกระจอกเทศเหรอ
บ้า ไม่ใช่นกกระจอกเทศ
ใช่เหอะ
มันเป็นนกกระจุกเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาอยากขี่มันอะ
เดี๋ยวทำ ขี่ได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าขี่ได้ไหมอ้าว
อยากได้อ่ะน่ารักมันขี่มันวิ่งเร็วมากเลยนะ
หรอ เราต้องไปดูว่ามันต้องใช้อะไรขี่หรือว่าใช้อะไรเทมมันอะ นี่ไงเธอแถวนี้สี่ตัวเลยอะ เฮ้อ ขออีกสักนิดนึงน้อง
เออ
โอ้ย
โอ้ยยิงเลยหัวทำอะไร
ใกล้จะครบแล้วไอ้น้อง ขอสักนิดนึง
เคเอ็น ทำอะไร เค เอ็น ทำอะไรเค
อุ้ยอุ้ย
เอ็น
ดีมากดีมาก
ทำอะไร เคเอ็น
ยิงให้มันเสียศูนย์
โอ้ยตรงนู้นโอ้ยหมวกหมูเฮ้ย
อุ้ยตรงนี้เธอสี่ตัว มาเร็วมาเร็ว วันนี้เราต้องครบสิ โอ้ย <laughs>
เออ
เธอยิงมันยิงมัน
เออ
มันเล็งเราอย่างอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้ยกระสุนหมดฮะ
เราต้องฟันแล้วแหละเธอ
มา
จังหวะนี้
โอ้ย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 
โอเค โอเค ตายไปสอง โอ้
เออเออ
โห
เรียบร้อยเรียบร้อยโหโอ้ยพี่ขวัญเป็นสตีฟอีกแล้วตอนกลางคืนกลายร่างเป็นสตีฟ
ใช่
ได้แล้ว
ครบแล้วเหรอ ปะ กลับบ้านกันเถอะ
ไป่ะป่ะ
โอ้ย จะได้กลับบ้านสักที
เฮ้ยตื่นเช้าแล้วเมื่อคืนเราไปล่ากันมาอีกคืนหนึ่งนะได้ของครบแล้ว
เฮ้ย ใช่ ครบแล้วใช่ไหม
<coughs> ว่าแต่มีตัวอะไรอยู่ในห้องนอนเราด้วยเธอเขาแอบเราดูเรานอนอ่ะฆ่าทิ้งนะ
หืม ได้แล้วแต่เธอ <laughs>
เออยุ่งเหรอยุ่ง
มันสู้นะ มันสู้นะ
ยุ่งเออตู้แล้วไงตู้แล้วไง
<laughs> โอ้โห ใจร้าย ใจร้ายมากอะ เอาไปโอเค เอาไปครับ เจ้ดึง
มา
เขาให้หน้าที่เธอครับ อ่ะ
ต้องใช้ถ่าน
ใช่ แล้วก็ใช้ถ่านด้วย ถ่านก็ลองดู
ครับไงฮะกระดูกล้อมรอบเหรอ
น่าจะพอมีอยู่ ใช่ กระดูกล้อมรอบแล้วก็ถ่านวางไว้ตรงกลางค่ะ
ครับด้วยการเอากระดูกวางอย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาอ่าถ่านวางตรงกลางนะก็จะได้ฟอสซิลที่หน้าตาเหมือนหอยมานะฮะ
หอย หอย หอยลาย หอยลาย
ซึ่งเราก็ทำแบบนี้ทุกอันนะฮะ
หอยลาย หอยลาย
แม่เราก็จะได้ฟอสซิลมาทั้งหมดแปดอันนะฮะทำไงต่อฮะพี่ขวัญ
<chuckles> อ่า แบบนี้นะคะเนี่ย พี่จะให้ดูวิธีการ craft นะคะ ฟึบจะเป็นฟอสซิลนะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวพี่ craft อานให้ค่ะ
ครับอ่านครับอ่าน
ชูบ เดี๋ยวเขากำลัง craft อยู่ เขามีของอยู่ โอเค อ่ะ ได้แล้ว
ปึ๊บ
เอาอานวางไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็ฟอสซิลล้อมรอบค่ะ
เดินโอ้โหยไดโนไบต์นี่
ใช่ใช่ใช่
ก่อนอื่นนะฮะเราต้องเราต้องอะไรฮะพี่ขวัญ
เราต้อง เราต้องทำอะไรคะ ไม่รู้ค่ะ <chuckles>
เราต้องวางไข่งูก่อนนะฮะ
อ๋อ จะวางไข่งูใช่ไหม โอเค
แล้วเราก็ไปฮะ
ไม่ไม่ เราต้องอยู่ใกล้ๆมัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะให้เราตั้งชื่อ
อ๋อ เล็งเล็ง
เล็งไว้ก่อน อ่ะ มันอาจจะเกิดหรือว่ามันอาจจะไข่แตกก็ได้ แล้วมันก็ต้องวางใหม่ อ่ะ วางใหม่
อะ
วางไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะฟัก
โอ้
ยังไม่เกิด
อ่ะ
อ่ะ วางไปเรื่อยๆแหละ จนกว่ามันจะเกิดอะ <laughs> มันยังไม่เกิดเลยนะ โอ้โห ลุ้นมากตอนนี้ ฟักสักทีสิจ๊ะ
ไอ้
<laughs> ฟักยากนิดนึงไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้หมดความอดทนแล้วไป
อ๋อ เดี๋ยวเขาปลูก เออ เดี๋ยวให้มันเกิดเองก็ได้ เธอนี่นะ คุณสมบัติในการฟักไม่ค่อยจะมีเลย
อ้าวเราไม่ใช่ตัวเมียนะ
<laughs> โอ้ลูกเกิดแล้วลูก ลูกแล้ว โอ้โว้โว้โว้เดี๋ยวก็เกิดเธอ
ไปเถอะ
รอเราแป๊บหนึ่ง
เราเรียกไดโนเสาร์แป๊บ
<laughs> ลองเรียกออกมาดู
โอ้ว้าว
ไม่เกิดงั้นเอาไว้ก่อน อ่ะ ทำรั้วไปเพิ่มก่อนแล้วกันเนาะ ต้องทำฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่
เธอเราว่าอันเนี้ย
เดี๋ยวทำรั้วเพิ่มให้
น่าจะเสกไดโนเสาร์ง่ายกว่ามดไอ้นี่นะจุราสสิก
ยังไง ใช
กดคลิกขวาเรียก
่ <laughs> แต่จูราสสิกมันก็จะได้ไดโนเสาร์ที่เราแบบว่าอยากได้ไงมันมีหลายอย่าง
ที่มันสู้ไงแต่ไอ้นี่มันมันไม่ทำอะไรเราเลยใช่ไหม
ใช่ มันจะเป็นแบบสัตว์เลี้ยงของเรา เธอจะเอาตัวไหน เอาตัวบินก็ได้นะ มันจะได้แบบสบายสบาย เราจะได้บิน
เนี่ยนะ
เออ บินไปโฉบน้องไก่มาเลย อือฮึ ใช่ เดี๋ยวเขาไปวางรั้วไก่ก่อน
ว้า วมาแล้ว
ไว้ตรงไหนดีอะเธอ
บินบิน
รั้วไก่
บินบิน
รั้วไก่ เอาวางไว้ข้างหลังไหม
บิน
ฝั่งนู้นแล้วกันเนาะ
บิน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 นี่ไงน่าเป็นไงไดโนเสาร์เรา
โหดมาก
ยืนเล่นนะฮะไม่ช่วย
ดูดิ อู้อะ เต้งมาปูพื้นตรงนี้ให้เขาหน่อย
<laughs> ไม่ช่วยฮะ
เต้งมีดินไหม ปูดินให้หน่อย
เดี๋ยวเราออกก่อน
ชึบชึบ
ไดโนเสาร์มันไม่หนีใช่ไหมอ๋อหนี
มันจะบินนะ เก็บมันไว้ก็ดี เก็บไปไว้ก่อน อือฮึ เนี่ยขุดดินมาวางให้เขาหน่อย ดีมาก น่ารัก แล้ววางเพิ่มอีกอันหนึ่งด้วย
อีกแถวหนึ่งเหรอ
เออ อีกแถวหนึ่งจะได้เดินขึ้นมาง่ายๆ โอเค เขาจะวางประตูไว้ตรงนี้ ฮ่าฮ่า
อ่าเรียบร้อย
อ่า ได้แล้วฟาร์มไก่ของเรา ทีนี้เราก็จะไปคาบน้องไก่มา
จงออกมา
เอาตัวบินดีกว่า
โอ้ได้สเนก
ตัวบินน่าจะดีกว่า
เอ้ยได้อีกแล้วเอ้ยเอ้ยอะไรอะเตอร์เหรอ
ตัวนี้ก็ขี่ไวนะ อือฮึ
อ่าเดี๋ยวละนะพี่ขวัญ
โอเคค่ะ
โอ้โอ้มันมีกี่ตัวเองน้อยเนาะ
มันมีประมาณสี่ป่ะ เธอจำได้ไหมว่าไก่อยู่ไหน
จำไม่ได้น่าจะแถวนู้น
ไปบินมั่วแล้วนะ โอเค เจอกันช้างช้างเผือกนะจ๊ะตัวเอง
ตามเรามา
เธอก็แค่ อ๋อ นี่โพนี่ใครเนี่ย แสดงว่าโพนี่พีแน่นอน
เดี๋ยวกระตุกแล้วเธอแยกกันน่ะเออนี่ไงเดี๋ยวแล้ว
<laughs> มีกี่ตัว
เยอะแยะแต่แปะไก่
โอเคเลย มา ก็แค่ขี่ไปโฉบไก่แค่นั้นแหละ อ่ะ มันก็จะเห็นว่าเราคีบไก่มาแล้ว โอเคกลับบ้าน
เออได้ทีละตัวเหรอ
ใช่ ได้ทีละตัว ไป
จะจำได้ไหมเนี่ย
ไม่ก็ โอเค แค่สองตัวก็พอ แล้วก็ไปฟาร์มเอา เราก็ให้มันผสมพันธุ์กัน
เย้จิกไก่มาแล้ว
ใช่ใช่ กลับบ้านกันดีกว่า
ไปไปบินเร็ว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 เดี๋ยวจะบินช้ากว่าโพนี่นิดนึงนะฮะ
ใช่
แต่มันดีตรงมันคีบได้
ใช่แล้ว
มันคีบช้างได้ด้วยเหรอ
คีบได้ค่ะ จะไปคีบไหม
ตัวกระเปียกแค่นี้นะ
ได้ เดี๋ยวพาไป งั้นเดี๋ยวคีบไก่เสร็จแล้วก็ไปเอาช้างมาไว้ที่บ้านเลยละกัน มันคีบได้ทุกอย่างที่เป็น
นี่มันคีบ
monster อะ
โอ้ยเห็นที่หลังเรา
ที่เป็นแบบสัตว์อะไรอย่างเงี้ย คีบได้หมดเลย อยากเลี้ยงตัวไหนก็คีบมาก่อน
แล้วคีบอะไรมาเดียว วางไง
อ่า วางก็กดชิปลงค่ะ มันจะเด้งออก แล้วเราก็ขี่มัน แต่ว่าห้ามไปโดนตัวไก่นะ เออ โอเค
อ่าโอเค
ได้มาแล้ว ไก่สองตัว
ไปนำไปช้าง
โอเคได้ค่ะ ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
คีบเอ็น พี ซี ได้ไหม
เอ็ม พี ซี คีบไม่ได้อ่ะ
นำไปเลยพันขวัญ
พานขวัญจะพาไปหาน้องช้างตัวเล็กๆนะ
ได้พี่ขวัญทำลายป่าดูดิ
ช้างจะไม่ตายไปหรอ นี่มีตรงนี้ประมาณตรงเนี้ย สี่สิบสี่ เมตร มันบอกตรงแถวเนี้ย อ่ะลองดูดิ นั่นไง ช้างหนึ่งตัว
ไหนวะ
นี่ข้างล่างเธอเนี่ย
ตอนแรกเห็นเป็นแมว
เอาจบไปเลย อ่า โอเคมา ทีนี้เธอบินตามเรามาก่อน
มาเลยน้องช้าง
เราจะไปหาตัวของเราก่อน ตรงนี้ขอให้มีนะ ขอให้มีนะ จะได้แบบกลับบ้านเลย
ไหนพี่ขวัญวะ
ฮะ เฮ้ยมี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 
เอาช้างหล่น เธอช้างหล่นไปแล้วอ้าย
อย่าไปชนอะไรดิ ถ้าชนกิ่งไม้มันจะร่วง เฮ้ย บินมา เขาก็ได้ช้างแล้ว เป็นไง กลับบ้านกันดีกว่า
เอ๊แล้วเราจะเลี้ยงยังไงอะ
เราต้องเทมันโดยการใช้ เอ่อ น้ำตาลคราฟเป็นอะไรของอย่างสักอย่างให้มันเป็น ให้มันกินอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาคราฟกัน part หน้าแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จับมาไว้ที่บ้านก่อน
อ่าโอเคแล้ว เราจะปล่อยปล่อยมันไว้ตรงไหนอะ
เอ่อ ปล่อยไว้ในเล้าอะไรสักตัวหนึ่งก่อนก็ได้ เอาไว้ก่อน
อ๋อ
อือฮึ เดี๋ยวค่อยมาสร้าง
ไม่ใช่มันขวิดตายห่าทางเรานะ
ไม่ มันยังเด็กอยู่ มันไม่โหดหรอก เอามาไว้ก่อน เดี๋ยวเขาเอาไว้ในเล้าไก่ก่อนละกัน เพราะว่าไก่มีแค่สองตัว เพิ่ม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 ลองจอดจ้า โอเค ปรูอ่า น้องช้างอยู่ในนี้ไปนะ
พี่ดิว
อ่า โอเคเดี๋ยวเขา
พี่ขวัญ
เดี๋ยวเขาเก็บอันนี้ก่อน
เอามา
โอเค อ่ะ เธอไปเก็บ ช้างดำดินน่ะ ช้างดำดิน <laughs> ช้างดำดิน
เป็น
เป็นเป็น
เป็น
น่ารักเนาะ ไป
เป็นโอเคครับวันนี้เราก็อ่าทำที่ขี่ไดโนเสาร์กันนะฮะแล้วก็ไปคีบช้างกับไก่มานะฮะส่วน part ต่อไปนี่เราจะทำอะไรก็ติดตามกันได้เลยนะฮะ
เย่ ใช่แล้ว อ่ะฮะ
เย้วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อุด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  <laughs>
ต้องบอกว่าอะไรวะเนี่ย
ใช่เหรอ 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 อุดอุดอุดอุ
<laughs>
ด บ๊ายบายค่ะ